เมื่อกี้เกริ่นไว้แซมสาแมท แซมสาแมท ที่เขาพูดถึงกันเรื่องนี้ในแซมสาแมทเนี่ยถ้านึกไม่ออกก่อนอื่นมันต้องไปดูคลิปนะเอามาให้ดูแล้วเป็นคลิปในแซมสาแมทซึ่งถ้าเห็นจะจำได้อ๋อตาคนนี้เหรอ อีตาคนที่ไปยืนฉี่รดหัวตำรวจ บนคอนเทนเนอร์นะในช่วงซึ่งมีความชุลมุนของไอ้พวกกบฏสามกีบสัมภเวสีกูปรีชนีไพรเวนตะไรเดนนรกจกกระเปดเศษมนุษย์คุดทราชชาติหมา คนอะไรชื่อแซมสามแมทเอ๊ะเป็นอะไรนะยังไงอ่ะหรืออีกกรณีหนึ่งนะถ้าจำได้จริงเขาทำไว้เยอะอีกกรณีหนึ่งคือไปอาละวาด เอารองเท้าส้นสูงอ่ะมันใส่ส้นสูงไปไงเอาส้นสูงนะเพศสภาพไม่สำคัญนะฮะผมบอก คนดีๆมีเยอะ นั่นใส่ส้นสูงเห็นไหม ขึ้นไปบนรั้ว แล้วเอาส้นสูงเนี่ย นี่คือหน้าสอนอนะฮะ เอาส้นสูงเนี่ยนะไป ตี ไปทำลายศาลพระภูมิ นะฮะนี่ไอคนเดียวกันในแซมสามแมทเนี่ยคนนี้อ่ะเอาแค่สองกรณีระยำเนี่ยนะ ปรากฏ ที่เขาออกมากันเนี่ยที่จะต้องออกมาติดตามเพราะว่า พรุ่งนี้ วันที่15มีนาคม2565แซมสาแมทคนนี้เป็นใครเดี๋ยวจะว่าไปยื่นขอสัญชาติไทยในเวลา 10:30 น.เทศบาลนคร นนทบุรีเอา ตกลงแบบนี้ ควรจะได้สัญชาติอะไรจ๊ะตอนนี้เป็นคนไร้สัญชาติ เป็นคนไร้สัญชาติแต่ทำแบบนี้มาขอสัญชาติไทย ควรจะได้สัญชาติไทยไหมจ๊ะ ควรจะได้สัญชาติอะไรขอเสียงคนดูหน่อยอ้าวสัญชาติอะไรดี สัญชาติหมาสัญชาติชั่วเอาอะไรไปดีควรจะเป็นสัญชาติไทยไหมจ๊ะ ไบรท์ราษฎรก็บอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้พี่น้องนนทบุรีใกล้เคียงใครว่างไปศาลากลางนนท์นะจ๊ะแสดงจุดยืนว่าคนที่เกิดแผ่นดินไทยทุกคนควรได้รับสัญชาติไทย ต้องยอมรับนะบางคนก็ไม่ได้เกิดบนแผ่นดินนี้นะแต่มีจิตสำนึก ไม่จำเป็นคุณจะต้องเป็นคนผมดำตาสีดำคุณจะผมสีทอง แต่ถ้าคุณมีจิตสำนึกในการกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินที่ให้คุณอยู่อาศัยเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ถ้าคุณสมบัติครบถ้วน คุณก็ขอสัญชาติไทยได้ถ้าคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด แต่อย่างที่บอกต่อให้เกิดบนแผ่นดินนี้ แล้วสันดานเป็นหนอนบ่อนไส้เป็นเกลือเป็นหนอนเป็นไส้ศึกทรยศเนี่ย สมควรจะได้สัญชาติไทยหรือสัญชาติอะไรเอาขึ้นมาเนี่ยทั้งฉี่ ทั้งทำกิริยาวีระเวนวีรกรรมแบบเนี้ย ยังหน้าด้าน มาขอสัญชาติไทย คนก็ถามไง ชิงชังประเทศแบบเนี้ย ชิงชังประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วมึงจะหน้าด้านมาขอสัญชาติไทยทำไม มีสัญชาติอีกเยอะให้ขอนะ สัญชาติหมาสัญชาติชั่วมีเยอะแยะเลยนี่ ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะ รายละเอียดบอกว่าเนี่ย เขาไปยื่นขอสัญชาติ ยื่นขอบัตรหมายเลข0หมายถึงผู้ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน เพื่อขอสัญชาติไทยที่เทศบาลนครนนทบุรี เขาอ้างว่าเขาอยู่ประเทศไทยมา20ปีแล้วนะแล้วบอกเนี่ยเป็นเอกสารแบบปากต่อปากคือไม่ได้มีหลักฐานเป็นเอกสารนะฮะ ไม่มี บอกเนี่ยมีใบสูติบัตรนะฮะที่บอกว่าเกิดประเทศไทยและอยู่ที่นี่ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครมาดูนะฮะในแซมสาแมทเนี่ยเอาใกล้ๆเขาเป็นลูกกำพร้า พ่อเป็นคนไทยหาตัวไม่เจอแม่เป็นคนเขมรนะฮะก็บอกว่าเนี่ยเกิดที่นี่ เกิดที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่มา20กว่าปีแล้วเขาก็ควรได้สัญชาติไทยนะฮะเขาก็ควรได้สัญชาติไทยแต่อันนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่า คุณสมบัติของคุณรวมกระทั่งถึงสิ่งที่คุณประกอบวีระเวรวีรกรรมที่ผมไปขุดขึ้นมาให้2อันเนี่ยเพราะจำได้เนี่ย ฉี่รดหัวกระบาลเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยและกิจกรรมที่ไปร่วมมันคือกิจกรรมที่เรียกว่าล้มล้างการปกครอง ยังหน้าด้านจะขอสัญชาติไทยเหรอฮะ ยังหน้าด้านจะขอสัญชาติไทยเหรอ ในโซเชียลบอกว่า ไปร่วมกลุ่มกับกลุ่มล้มล้างการปกครองแซมสาแมทหยามกฎหมายก่อความวุ่นวายแต่สุดท้ายอยากได้สัญชาติที่ตัวเองย่ำยี แซมสาแมทต่างด้าวไร้สัญชาติ เพิ่งออกมาจากคุกเพราะว่าถูกจับตัวกรณีนี่แหละนะไปยืนฉี่กับ เนี่ยไปละเมิด สถานีตำรวจเขาเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมานะเขาบอกไปร่วมม็อบชังชาติแต่อยากได้สัญชาติไทยมันดูย้อนแย้ง ก่อคดีอีกเพียบ จริงๆนอกจากจะติดคุกแล้วนะน่าจะถูกไล่ออกในประเทศออกจากแผ่นดินไทยไปอีกด้วยนี่ นะฮะ กรณีที่ไปฉี่ข้างบนถ้าจำไม่ได้นะฮะ กรณีที่ฉี่เนี่ยเดี๋ยวผมดูฮะกรณีที่ไปฉี่เนี่ยทำท่าปัสสาวะเนี่ยบนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเหตุเกิดเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2564 หน้า กรมทหารราบที่1สมัยนั้นไปยิงพลุกันทุกคืนไงตรงนั้นน่ะนั่นคือคอนเทนเนอร์ กับกรณีซึ่งเอาส้นสูงไปตีศาลพระภูมิเนี่ยนะ นั่นคือวันที่ 29 ตุลาคม 64 สน.ดินแดงนะไปทุบทำลายจุดไฟราดน้ำมัน จะเผาศาลพระภูมิของสน.ดินแดงนะ ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ คดีที่โดนเนี่ยเยอะแยะมากเลยอย่างเช่น มั่วสุมทำผิดมาตรา215ทำให้เสียทรัพย์ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์เป็นบุคคลต่างด้าวอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นต้น นะก็ถูกจับคุมตัวไปแต่ก็ได้สิทธิ์ในการปล่อยตัวชั่วคราวขึ้นมา คนก็เลยถามว่าเนี่ยผมก็ไปขุดมาให้ดูเพราะว่ากลุ่มที่เขาจะไปเรียกร้องเนี่ยนะฮะกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันกลุ่มพสกนิกรซึ่งเสร็จจากวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ไปแจ้งความ ไอ้ศักดิ์เสื้อขาวบีบคอคนเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะไปตามกันต่อว่าเฮ้ยไอ้คนแบบนี้ สมควรจะได้สัญชาติไทยไหมนะฮะ กลุ่มอนุชนคนรักสถาบันกลุ่มรู้ทันโลกออนไลน์เครือข่ายคนออนไลน์รับใช้แผ่นดินศูนย์ปฏิบัติการศรีสุริโยไทยปกป้องสถาบันนี่คือกลุ่มที่ถูกบีบคอนั่นแหละ อาชีวะปกป้องสถาบันของคุณเต้สชอ.คุณนพดลพรหมภาสิทธิ์คุณเจนศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปส.ประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันคุณโอเมื่อกี้ที่ออกมาพูดเนี่ยเขาบอกเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยความดีไม่เคยสร้าง แอบอ้างขอสัญชาติไทย วันที่15มีนาคมจะไปขอสัญชาติไทยกลุ่มภาคีพสกนิกรปกป้องสถาบันนัดหมายรวมพลังคัดค้านการขอสัญชาติไทยของนายแซมสาแมท บุคคลไร้สัญชาติที่แฝงตัวเข้ามาสร้างความไม่สงบบนผืนแผ่นดินไทย พบกันกับกลุ่มภาคีปกป้อง สถาบันเนี่ยเวลาบ่ายโมงที่ศูนย์ราชการนนทบุรีครับส่งใจไปช่วยด้วยนี่คือสิ่งที่ผมไปย้อนไปหามาให้ใหม่ว่าในแซมสาแมทแน่นอนจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครไม่สำคัญที่มีคุณสมบัติครบคุณก็มีสิทธิ์แต่สังคมเขาถาม กลุ่มพสกนิกรปกป้องสถาบันเขาถามว่ากิจกรรมกิจเวรแบบนี้ สมควรไหมนี่เขามีการร่างแถลงการด้วยนะครับทางกลุ่มที่บอกเนี่ยขอคัดค้านการขอสัญชาติไทยของแซมสาแมทบุคคลไร้สัญชาติเรียนปลัดเทศบาลนครนนทบุรีเรื่องด้วยว่าเหตุว่าเนี่ยในแซมสามแมทไปทำอะไรบ้างนะเขาก็เรียงลงมาตามที่ผมมีคลิปให้ดูเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือ2คดีไปฉี่รถเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ไปร่วมขบวนการล้มล้างการปกครองนะฮะไปร่วมขบวนการซึ่งหมิ่นเจ้าหน้าที่ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ละเมิดกฎหมาย ไปเผานะเอาน้ำมันไปราดศาลพระภูมิของสถานที่ราชการเนี่ยนะเป็นชายไร้สัญชาติร่วมชุมนุมต่างๆอันส่งผลให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองแบบนี้ จะขอสัญชาติไทยไปทำหานอะไรเมื่อเทียบดูนะฮะ ถ้าได้นะผมถาม ดูโค้ชเชสิจำได้ไหม เชยองซอกหรือว่าได้ชื่อไทยเป็นชัดชัยชเวเนี่ยกว่าเขาจะได้สัญชาติไทยเนี่ย เขาทำคุณงามความดีอะไรบ้างกว่าจะได้อะ แล้วมาเทียบกันดูกับไอ้คนหนักแผ่นดินไร้สัญชาติไม่แปลกคุณจะเกิดอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าคุณมีจิตสำนึกเอาไว้ได้ครึ่งของโค้ชเชเนี่ย แล้วค่อยมาขอสัญชาติมิฉะนั้นถามคนดูแล้วกันไม่ต้องเอาสัญชาติไทย ควรจะได้สัญชาติอะไรช่วยเขียนกันไหมชื่นใจทั้ง Facebook และ YouTube วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปอ่านคำตอบว่าสัญชาติอะไรขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ